ตัดภาพมาวันนี้มะนาวตำเยอะๆๆอะไรบัดนี้โอ้ สีอันโยกๆเอาบ่ตำแห้งก็ได้นี่เด้บวงตวน่ะจ้ะ
เอาบ่วงแม่ในบ่วง
มีอยู่บ่อันทะพี
ฮะ อันนั้นเด้บ่ได้มีว่า มีแต่ว่าอันนั้นเด้ ก่อนเลย ฮะ
ถอกลงจ้า
เอาเฮือนนะ
เจ้าเคาะๆลง
เจ็บอยู่แหละ
เออ
กระเพาะบ่ แต่กระเพาะมันนั่งลง
พอไปเลย
เออ
ดังเนาะ
เอาแม่เอาแม่เอาหูไม่กินเลย เออ
เดี๋ยวต้องอยู่นี่
หมอดำคือ
โอ้ยจะคอยเคลียร์ไปมันสิหักเบิด <laughs> บ่แม่นทางเก่าได้นี่
ดำคือ
กลับคืนมาสิ นี่เด้
เดี๋ยวลูก
นี่มันเป็นด้านดุม
ลงเลย
นี่ มันแตกกับพริกที่ละชิ้นไปเลยเป็นไข่ข้นเลยจ้า สบายดีและสวัสดีอีกเทื่อหนึ่งทุกคนเลยพบพ้อกันคลิปนี้ก็
เอานี่ไปกิน
อ๋อบุกแล้วบุกแล้วพี่น้องเลย
อยู่เฮือนสาวบุญตาเนาะ สาวมะนาวเพิ่นไปเลือกเลยผู้
คั่วขาดนี่
เดี๋ยวเลือกกกกันดิกกไหนแซ่บดัง
เดี๋ยวเพิ่นบอกว่ากกได้แซ่บ
กรอบแซ่บ
กกได้กรอบ
โอ้ตัวหัวเราผ้าคัก
กก เข้าป่า
บางกกกาเหนียวเนาะ
อันนี้นี่นะ
สบายด
นี่คือหัวเราผ้าด้วยมันอย่างวะ
ีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่
อ่ะมะนาวสบายดี FC อีกเทื่อนึง
เราเด้อสบายดีล่ะ
เลย
ไปดี
พากันบุกกับบ่แม่นบุกป่าใช่ดอกป่าเฮือนตัวเองหก
<laughs> ใช้บอก
ไป
บอกเราไม่กกได้มันแซ่บ
เราได้แม่กกใด
กกได้เคยแซ่บอ่ะ
เอา เจะเคยตำกกได้จ้ะ
ตัวนี้บ่ เอาตัวนั้นบ่ลองเบิ่ง
เอากกกรอบๆเด้อ
สรุปแล้วก็บ่ฮู้คือเก่านี่นะเอาไม้นี่
เบิกมันนั่นยามเข้าตาเลย
เอาไม้นี่
ก็ยืนอยู่ห่างๆ
เจ้าอยากตำดีบ่ตำดีบ่
บ่แม่นนี่ทางนี้มันมีตะปูเด้
อย่าเอาหมากใหญ่เด้ออย่ามันบ่เบิด
ไปวัดจะผ่ากันนะเฮ้ย
เอาสองหมากพอ
เปาะตุ๊
เอาโลด
<laughs>
บ่ได้เอาตับมาได้
อือหือ
ตำหมากหนึ่งบ่
เอาเลยไหมเอาเพื่อแล้วแหละเอาที่ละกกแน่มันจังนักมันจังเออเอาโลด
นี่บ่
มันจังเบา
มันจังเบามันจังนักเลย
อือ
เออ
ตำหมากน้อยบ่คือหมากใหญ่
หมากน้อยแล้ว
เอาอีกข้างนั่นก็
เอาหมากซี่ก้นไปทั้งน่ะนั่นแหละ
เออมันนักเด้
นั่นละ มันจังเคิงกันเนาะ
เออ
ตะ
ได้นั่นเจ้าเสียมือเฮือนเด้เออสองหมากนี้
โอ้ยปาดใดดิ
เอออันน่ะให้สาวเลือดน้ำเลยนะ
ต่อยซะเลยอีกเนี่ยหมากหนึง
เราอยู่ใช้แล้วนะ
อยู่เฮือน
หมากนี่บ่
เอาเอจะเอาข้างนี้มันสิเบาเลย
นี่
บ่แม่น
พี่ข้างใต้พี่
เอาให้มันชากันนะ
ข้างใต้พี่
พี่เออหมากใหญ่แน่นะ
ใช่นี่บ่
เออข้างคอยนี่
เออ เพราะว่ามันสิมันนัก
โอ้
เป็นคู่ก็กี่รองหุ่มแล้วเนาะ
ข้างเดียวสิคนจ้ะ
อืม
ของเราหาการปลูกมานี่บ่
แม่นเอาโลดคะแนนว่าเฮาบ่เอาข้างเดียวเนาะ
ลูกขึ้นแน่
บ่แม่นหยังดอกมันนักข้างหนึงแล้วมันก้น
ลูกขึ้นกกมันสิหัก
นี่กกนี่ก็ก้นนะเทื่อหนึงขอดึงไว้น่ะ
อืม
เอาว่าพระหัวละผ้านี่กินครับ
เอา
เอาบ่
จังพ่อมะนาวจังอยากมาพี่ดอกนี่เนาะ
หกได้เฮือนก่อนบ่ได้เมียนมึงนะ
หัวละผ้ากินครับ
ตำมังหุ่งละพัด นี่หัวละผ้าพ่อ
ไปเก็บน่ะมาแข้งก็มีนะ
นี่นะกับพ่อโอ้เอายกขึ้นด้วยมะนาว
แข้งก็มี ป๊าดโทษโคตรโพดอกก็ดิ
อือหื อโพดโพบักโม่บักแตง
พอปลูกแล้ว
พี่น้องเลย
ปลูกเนาะ
นะโหระพาเนาะ
สิกินลายว่ากินบ่ลายแล้วค่อยเอาบ่ลาย
จ้างว่าสิไปปลูกให้ ฮะ เอาเฮ้ยคือไปใครนะแม่นะลืมเลย ไว้ก่อนนะ
อันนี้ก็บอก
เอาบ่มาแข้ง
แห้ง
แข้ง
เด้อทุกคน
ปนกบ
ขึ้นไขประตูก่อน
เอาไปประกวด
ปีนเฮือนสาวบุญตาก่อน
เรื่องราคาทางนี้เบิ่งเฮือนก่อน
อึ๊บ มาเด้อมาเด้อ
พอได้น้องมะนาวอย่างไร
เอาเด็กก็กินเพื่อนนะ
จักละเงียบสมอยอยู่
เรื่องว่าติดเอากัน เมื่อก็มันเหี่ยว
อย่างนะ
เออบัดเมื่อแล้วจะลงมาเอา
มันได้แต่เอาเดียว
เพื่อนเอาเมื่อกินเพื่อนเอา บัดเมื่ออะไรจะเอา
เพิ่นว่าสิเด็ดเมื่อก่อนมันสิเหี่ยวต้นนั้นก็ปลูก
ข่อยเอาน้ำเจ้ามาปลูกน่ะงามเลยเด้
งามบ่
บัวละพาน
ไทยแล้วบ่
ขายแล้ว
เราสิหาทุกอย่างแค่บุ้งเลยเราจะเมื่อจัก
ไป
ตำหมากได้หมดใหญ่บ่ตำนะ
นี่
บ่หัวใหญ่เด้
ตำหน่อยบ่
เอาหมักน้อย
ไปขึ้นเทิงไปแล้วเฮือนกับหก
เอาไว้อยู่แล้วตัวเจ้าจะเอา
เอาไปใส่ถุง
ไว้นี่แหละบัดเมื่อแหละเอามาทงมาใส่เอา
เมื่อนะ
ไว้นี่ไว้นี่มันสิถือเด็กนี่ไว้เออ
ฮ่าพี่น้องเอ้ย
ไปเป็นยัง
ที่ไหนเก็ตนั่นเหรอ โอ้ ว่าจะได้หุ่งบ่
เออแวเอาเครื่องสั่งเครื่องเพิ่น
เอาไปหาแนวลอกเลยบัดนี้
อ๋อ
ลงมือแล้วเจ้าบัดนี้
ตกแท้อึกกระทึกอยู่ดิ
มันห่อบ่
ยังให้ลาบ่เฮ็ดให้กินนะ
น้ำแล้วเราอยากตำ
ห่อรถ
ตามรถได้เจ้านะ
เอาเลยเด้อเอาเลย
เอาแล้ว
บ่เจ้าห่อเจ้าสับแล้วจังตำ
ลอกก่อนลอกก่อน
ห่อเอาไปยัง
มันบ่มีเนี่ย
ห่อน้อยๆนะ
มันบ่แซ่บ
มียังอะนะ
แจ๊กก็เจ้านะ
ระเบิดยังชูเจ้านี่
<laughs>
อ๋อมันบ่แซ่บ
จะแจ๊กก็เจ้านะ แจ๊กนั่นได้
เฮ็ดรอดเฮ็ดรอดจะได้อันเป็นแม่บ้านแม่เฮือนเด้
แม่ครัวข่อยก็โฮกโฮก
เต้นห่อดิ
นี่ใช่ใช่เลย
จักแล้วเอ้ย
เอากาบมันออกเลยจัง ตัดเอา
ไอ้ข่อยว่ามันบ่มีแนวฮู้ มีอยู่นะเขียวๆเนาะตอนน้องจุธาเนาะ
จักแล้วข่อยมาข่อยก็เอาอันมีดห่อเอา
เมื่อมือเขามาอยู่ห้องเต็มอยู่
นี่มี มี
เนาะเจ้าก็ห้อยอยู่แม่อยู่นางคอยก็ห้อยอยู่ มีได้มันหก นี่ดิ อ่ะ อ่ะตามสบายนะ
พี่มาอยู่มานั่งโต๊ะพี่มานะ
มาห่ออยู่นอกพี่
หึ
ขอกลับอยู่นอกเดี๋ยวว่า
โอ้ยใช่นี่ก็ได้ถึงขยะเอาใช่ละคนนี้ นั่นนะว่า
เนี่ย
โอ้ยกูโก้โลดนี่
เห็นแต่ดากพี่น้องเอ้ย
เอานางลง เออเอาออกหลายๆโลดอย่าง
เป็นอะไรใครย่อย
ยืนได้กูกัน
ฮะ
อย่างได้ระวังเด้อ
อย่างนั้นนะฮะจังเซ็ตเอา
ค่อยๆยันอัน
ไว้ถึงมือก็แล้วกัน
ตะลนใส่มือ
เอออันนั่นแนวขูดนะ
ถึงมือเดี๋ยวบ่แซ่บเลย
เบียดเขาเนาะ
โอ้ขอบ่ได้ใช้เถื่อเลย
ใช้ผ้าติ
แม่นใช้มีดด้วย มีดที่ห้างก็ยังดีกว่าบ่
บอกอันใดก็มีดอีฮะ
เคยตำอยู่บ่น้องมะนาว
เออ
นี่
ตำแซ่บมันไข่ตำ
หืม
มันไข่ตำ
ตำก็ได้แล้ว
ลองดูเอาอีลองเบิ่งน่ะ ใครบ่ได้ก็ว่า
คอยดอกเนาะ
มีดที่ห้างนี่
ถนัดแบบไหนเอาตัวนั้น
สิไปเพราะว่าได้ซะมีห้าง
โอ้ตัวนี้เรา
ใช่หรอ
ตัวนี้เราถนัดด้วย
จั่วโดดติ
มือเนาะยางมือกะ
อืม
เรื่องการจับ
ใจได้เจ้า
ซ่อมไว้แล้วจะหน่อยอัน
มาก็บ่ได้พักเลยเนาะ สัตว์จวดใช่มั้งหงรถ
จังหน่อยผู้บ่ามาเกี่ยวข้าวซอยว่าสิตามบ่เป็นได้ติคันหมู่ตามให้กินเนาะ เจ้าและลองเองเบิด
สิมานำน้ำไผ่บ่ติ
มานำเราไผก็ข่อยบ่ได้ได้ไกลได้เลยเกี่ยวข้าวไปข้าวมันนะฮะ
เพราะเพิ่นก็อยากกินฝีมือมะนาวแหล้วเนาะ
อืม
ถ้ามันแซ่บมื้ออื่นแหละสินำออกไปกินอยู่หน้าอีก
เออถือไว้บัด ขูดขูดไปเรียบร้อยให้แต่ตำบัด
ว่าดอกเฮ้ยกินแต่ตำบักหุ่งเด้อ
เนาะ
อืม
<laughs> ว่าดอกกินแต่ตำบักหุ่งแท้ว่ะ
เนาะลำไส้ยังบ่ดีได้ติ
เอากินเมี่ยงกินส้มเนาะ
อืม
เฒ่าแล้วก็ไปลิ้นนาน้องมะนาว
เบิ่งไปเบิ่งพัดลมก็เฮ้ยร้อนนะ
ไปลิ้นนาน้องมะนาวแล้วก็ให้เราตำสู่กิน
แกงหน่อไม้ดีกว่าเขาว่าเนาะ
ทำให้มันแซ่บต้องซื้อเครื่องไปเนาะน้องมะนาว
กินตำบักหุ่งมื้อนี้มื้ออื่นนี่กินแกงหน่อไม้จังไผจักว่าแซ่บปะจ๊ะ
อืมไม่ไผเราฮักมาเบิดแหละ
เบิดแล้วบ่
ยังอยู่
ยังบ่
ไปแกง
อืมบ่ใหม่น่ะดีแล้ว
ยังมีเครื่องบางเอะบางอย่าง แกงผักขะแยะโอ้ยขะแยงอ่อนใส่
ชื่อไปเครื่องไปแกงน้อยไผ่กินให้มือใหม่
อืม
เนาะ
ชื่อเครื่องไปแกง
แม่นแม่น
ได้ได้
น้อยไผ่อ่อน
แม่นนัดกันอยู่หน้าเจ้าเนาะ
อืม อย่านางก็มีอยู่
คณะก็มีหน่อไม้บงก็มี
ในบุญก็มี
ลงไปหาเอาแล้วแหละ
หน่อไม้จะไผ่และเสร็จ
ไผ่พอได้แกงอยู่
เออ
พอได้เอาเบิดเอาตามมันขึ้นมาใหม่ก็มี
เพื่อนคอยมีแต่ผักคะและสิเอาไปรวบนำ
อืม
เหนื่อยอะไรคะย่อยพี่น้องเอ้ยพวกนี้
ใส่บ่แซ่บเนาะผักคะยามนี้บ่อยากแซ่บ
โอ้ ใส่เอากินเนี่ยเพิ่นก็พอ อยากสมเลยใส่หลาย
ห่อเนาะ
ฝนตก หึ
ห่อเนาะ โลกมันอยากออกเลย เป็นเหลี่ยมนะ
โอ้ย ลอกออกหน่อยหนึ่ง เล็กๆ น้อยๆ ก็พอแล้ว กินได้แหละ
ฮ้อนเด้พี่น้องเอ้ย เอ้า เออ เย็นอยู่เบิดคนน้อยนี่
คนน้อย คนน้อยอยู่ ไผล่ะลูกไผล่ะ
สบายบ่
แม่น ลงท้อง
<laughs> บอกว่ามีมะนาวหาย
มะนาวหายไปใช่ไหม
<laughs> ชันน้อย
โดย
เอ้ย สบายดีได้อลูก
เหงื่อแตกเหงื่อแตก
<laughs> เพิ่นบ่สำบายเนาะ อันลงท้อง ฮากนำ ตาจนปอก
โอ้ย โอ้ย
อันนี้เป็นห้องห่อบ่
ห้องจ้ะ
ขูดเอา
เอ๊ะ ซับก่อน
ซับ ซับเอา
ห่อบ่เข้าเนาะ
ที่
ค่อยห่อแหละ
ขูดเอาอันจะเห็น
ขูดเอา
บ่มีถาดบ่
มันบ่เข้า จังได๋มันบาดมือ
ผีมา มาผีมานะ มาอยู่ผีมา
มันบ่เข้าเนาะ
แม่น
มันบ่เข้า มันจะบิด เสร็จเลย
หกแน่
นี่ทุกคนเลยเนาะ มะนาวว่าห่อยาก สุดท้ายข้อยเฮ็ดจนเหลื่อม
เหลื่อม
ยังครึ่งหนึ่ง เอาครึ่งเดียว ให้กินบ่เบิด
แม่สองคนเพิ่นอึกกระทึกอยู่
ถ้าได้กินเท่านั้น
ถ้าได้กินต้องห่วง ข่อยแห้งแล้ว แล้วคันมาเฮือนแล้วนี่ลูกก่อนนะ
เออ บ่สำบายเนาะ มาแต่วานนี่บ่
แม่น มาว่านนี่ก็ซ้ำนี่แล้วหอบก็ได้
คือเงียบแท้เด้ ว่ายังบ่ได้มาบ่วะ ทักหาเพิ่น
มาแล้ว ว่าฉันมาแล้ว ฉันหากอาหารดินได้แล้วมื้อนี้นะ
<coughs> ลำไส้อิหยังก็ ลำไส้อักเสบ
ติดเชื้อนะคะ ติดเชื้อลำไส้ แล้วเวลากินหยังเข้าไปก็อ้วก
สาเหตุเกิดจาก
ก็เพิ่นว่ากินเม็ดคล้ายๆ ว่าเฮาบ่เห็นเนาะ นำเด็กน้อยนะ กินแบบว่าของมีพิษบ่ หรือว่าสิประมาณสกปรกหั้นนะ
อ๋อ
หรือว่า
เฮ็ดให้ลำไส้ติดเชื้อ
ลำไส้เด็กน้อยสินะเนาะ แม่นบ่ลูก แม่นบ่
ฉันกินเผ็ดบ่
ฉันกินเผ็ดบ่ลูก
หึ
ขนมเผ็ดๆ นำอ้ายก็กิน
เออ
ก็ยังแม่นตัวนี้เนาะ
แม่น
บางเทื่อเฮาปล่อยแบบ
ขนมคิวๆ นะบ่อยากให้กินเด็กน้อย
ก็บ่ค่อยได้กินดอก ส่วนหลายก็กินแต่ของไทยอยู่ แต่ว่าบัดสิเป็นแล้วเนาะ หรือแนวใด หรือว่าเต้านมเพิ่นเฮ็ดตกแล้วก็ดูดกินสิบ่ก็ว่าเนาะ
สะสมแต่เล็กแต่น้อยติ
แม่น สะสมบ่เนาะ น้องชันเนาะ
ฮ้อนบ่คือบ่แก้ก่อนเสือก็ดิ
ไป
คืออะไรคะย่อย
โดย
เราจะเล่า
โดย
ฝนสิตกแหละเนาะ
จ้ะเอง เอ้ยหอนใจเด้เนาะตำหุ่งเฮาไปตำเครื่องไหม
<laughs> โอเคเดี๋ยวไปตำเครื่องกันพี่น้องเลย ให้มะนาวแกะในมากะเสกยันว่าค่ำเนาะกินแล้วก็แยกง่ายมาส่งมะนาวแยกง่ายเมื่อทั้งไผทั้งลาวบัดนี้
กินแล้วก็หนีไปหนีมันมาน่าสิเมื่อทางไหนเด้เนาะ
กินแล้วก็แซวนี่
มาเบิ่งหาพริกน่ะ
เราสิย่างเมื่อ
เอาจักมากอะ
พริกบ่เผ็ดบ่
เมื่อชมกันย่างมือ
ครับเมื่อส่งย่างเมื่อเหรอ
เอาเป็นตาอีโตนแน่
ใจตูน
แต่เราว่าสิย่างมาก
ไก่จ้ำเนาะ
เออใจเราเลยดิ หอนได้ปลาลงเลยใน
สุขใจแล้วเราจะติดตามโฮมมาได้โฮมเมื่ออีก
แม่โคกใหญ่ๆเด้อกินมันก็เหี่ยว
มาทุกคนเดี๋ยวตามเครื่องก็ไปเลยเนาะเดี๋ยวโจะคลิปไว้ไว้พ่อๆกันอีกที่ตอนตอนซิมตอนกินมันนี่เนาะ
ซิ
แต่แซ่บน้ำลายไหลขาได้ดิ
โอ้ตัดภาพมาวันนี้มะนาวตำเยอะๆๆอะไรบัดนี้โอ้สีอันยั่วๆเอาบ่ตำแห้งก็ได้นี่เด้บวงกระดาษจ้ะมีอยู่บ่อันตะปี
อันนั้นเด้บ่ได้มีว่ามีแต่ว่าอันนั้นเด้ก่อนเลยเอาซิมซิม
สีสันทุกคนเลย
สาธุ
กะสีจืดๆแน่เพราะว่าบ่ได้กินเผ็ดเนาะแต่ละคนกินเผ็ดบ่เก่ง สีสันก็สิประมาณนี้
ใช่
มะเขือเทศมีบ่
บ่มีเลยเครื่องบ่ครบมีได้มะนาวเลย
ยัง
แต่มะนาวจ้า ยาลูก
มะนาวตำบ่ใส่มะเขือเทศก็เปรี้ยวอยู่ดอกเนาะ
เฮ้ยมันไหล
แซ่บบ่
โอ้ย
แซ่บๆพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยากเด้เชื่อนตักสนิทแล้วเด้อแซ่บแล้วเอาใส่กันแซ่บอ่ะ
แซ่บเป็นยังโป้ว่าบ่ปานใดนะ
แบบอยู่
แซ่บอยู่เหรอจานไงเออทอดไข่เหมือนวาย
มะนาวทอดเป็นบ่ไข่
บ่เคยทอด
เดี๋ยวข่อยสิบอกให้เจ้าเฮ็ดเด้อ
ทอดเป็นหน่วยแต่เรา
ทอดเทื่อละหน่วย
บ่เคยทอด
ທອດຫຼາຍຄືທອດ.
ດຽວຂ້ອຍຊິບອກ ເຮົາຕ້ອງເຮັດກິນເຮັດຫຍັງໄດ້ເປັນຫຼາຍແບບຫຼາຍຢ່າງເນາະ.
ແມ່ນ.
ຈະໄດ້ປ່ຽນເມນູມັນຈັ່ງ
ຮະ
ໄດ້ໝາກຂີງ.
ຫຶ?
ໄດ້ໝາກນີ້
ຕັ້ງໄວ້ນີ້ແຫຼະ ແລ້ວເຮົາຈັ່ງໂຮຍໃສ່. ໜ້າຊິທອດໄຂ່ກ່ອນ ຈັ່ງຕຳບັກຫຸ່ງເນາະ. ຈັ່ງບໍ່ຈືດ.
ແຊບແລ້ວບັດນີ້ຕິ.
ປັນ ຄາວດຽວ
ຄືເກົ່າ ເບິ່ງຫັ້ນເບິ່ງກະທະກ່ອນ.
ຄາວດຽວບໍ່ເຫິງດອກ.
ເອີ ນຳ ເອົາໄວ້ນະ.
ເອົານີ້ ເອົາ.
ຜັກກໍເຫັນແລ້ວ.
ເຮັດເປັນບໍ່ ຕອກໄຂ່ເຮັດເປັນບໍ່?
ຊິບໍ່?
ແມ່ນ ປອກ.
ເຮີ້ຍ
ຫັ້ນລະ.
ເອົານ້ຳມັນມາເຕີມໂລດ.
ເອີ
ຂໍໂທດໃຫ້ນ້ອງຊັນ.
ຊັ້ນລະ. ທອດຈັກໜ່ວຍຊະຕາ?
ທອດບໍ່ຫັ້ນລະ ຈັກໜ່ວຍ ສີ່ບໍ່ໄດ້ຫາ.
ຫ້າໜ່ວຍ.
ທອດໂລດ ທອດໂລດ.
ຕຳບັກຫຸ່ງທອດໄຂ່.
ກ
າບຖືກະຕັກຂຶ້ນ.
ວ້າຍ
ພະຍາຍາມເຄາະແບບປອກໆ ແບບບໍ່ໃຫ້ ບໍ່ເຄາະຊ້ຳໝ່ອງເກົ່ານະ ກາບມັນຈັ່ງບໍ່ຫຼຸດລົງ.
ບັດທີ່ວ່າໄຂ່ຍັງຄືກອບໆ
ຄືແຍະແທ້ເດ
ຄືແຍະ.
<laughs> ແຕ່ມັນກາບລົງ.
ນີ້ມະນາວ
ເດ້ ນີ້ຖົງຂະຫຍະນີ້.
ເອົາໝາກອຶເລີຍ ໝາກອຶມັນຊິເນົ່າບໍ່ນີ້.
ດຽວບອກໃຫ້ມະນາວເພິ່ນຫັດເຮັດທຸກຄົນເລີຍ. ນີ້ ເອົາ ແລ້ວກໍເອົານ້ຳປາໃສ່ ຈະພໍຕິ.
ບໍ່ໃສ່ເກືອບໍ່?
ບໍ່ ໃສ່ນ້ຳປາ.
ນ້ຳຕານ ນ້ຳຕານໃສ່ເທົ່ານີ້ເລີຍ.
ພໍບໍ່?
ພໍ ພໍ
ພໍ ມາຕຳຫຸ່ງໃສ່ນ້ຳຕານ. ທອດໄຂ່ ລືມແລ້ວ
ເຮັດອັນນີ້ກໍໄດ້ນີ້ ເບິ່ງເດີ ເບິ່ງເດີ. ນີ້ນ້ຳຕານ ນີ້ຜົງຊູລົດນະ.
ສ່ວນທຳກັບເຂົ້າ
ແມ່ນ ฉีກເອົາດູບ່ວງ.
ຄົວກັບຫົກມະນາວເອີຍ ເອົາມະນາວບໍ່ມາເປັນແມ່ບ້ານ ເດືອນໜຶ່ງເທົ່າໃດ? 30 ມື້ບໍ່?
<laughs>
ມາບໍ່ເດືອນ
ເອົາເທົ່າໃດ? ອູ້
ເປັນຫຍັງຫວານີ້? ເຈົ້າຄືບໍ່ເອົາ?
ຜົງຊູລົດ
ບໍ່ ຈະເອົານັ້ນໃຫ້ລາວ ມີລິງເດ້
ຜົງຊູລົດເລິກເນາະ.
ເອົາອັນວ່າ
ໂຈ້
ນີ້ ປູນ ປູນ ເອີ ລາວກິນ ຮະ
ໃສ່ແຕ່ເກືອກັບ
ຊິບໍ່ຫຼົ່ນບໍ່ຫວານ?
ໃສ່ແຕ່ຜົງຊູລົດກັບອັນນີ້ບໍ່?
ບໍ່ຫຼາຍປານໃດ
ນ້ຳປາກໍໄດ້ແລ້ວ.
ຊັອດບໍ່ມີເນາະ.
ເຮັດໃສ່ຊັອດນ້ຳມັນຫອຍອະ.
ນີ້
ຢ່າມັນເຄັມ.
ເວລາເຮົາຕີ ເຮົາຕີຈັ່ງຊີ້ເນາະ ນີ້ ມັນຊິໃຫ້ໄດ້ແຕກໄຂ່ເຫຼືອງໄຂ່ຂາວເຂົ້າກັນ.
ອອກມາມື້ນີ້ຫຼົ່ນແທ້ໆຜົມ.
<laughs> ນີ້ ເອົາ
ເຮີ້ຍ
ອັນນັ້ນເດ້ຊະ
ໄປ
ຈະທອດໄຂ່ບໍ່ໄດ້ຊິມັກໃສ່ກະທຽມເນາະ.
ເອົ້າ ແລ້ວແຕ່ຄົນມັກໃສ່ນະແມ່.
ທຸບອອກກໍໄດ້ ຢ້ານຜູ້ມັກ ດຽວທຸບ
ຮະ
ແຄ່ເອົາກີບໜຶ່ງ.
ແມ່ກໍບໍ່ຮູ້ຄືກັນ.
ສອງຫຍັງ?
ແມ່ກໍຍັງບໍ່ຮູ້
ສອງບໍ່?
ສອງກໍໄດ້ ທຸບໆ ບໍ່ຕ້ອງລົງຫັ້ນດອກ ລົງກະທະແລ້ວຈັ່ງຖອກໃຫ້ຢ່າງຜູ້ເພິ່ນບໍ່ມັກເລີຍ ເອົາກິ່ນມັນຊື່.
ນ້ຳມັນພໍບໍ່ຊັ້ນນະ?
ດຽວລ້າງກ່ອນບໍ່ເນາະ. ດຽວລ້າງກະທະກ່ອນ. ບໍ່ຕ້ອງຕວງ ໃສ່ໂລດ ເອົາຂຶ້ນຕະພີນະ ເອົາຕະພີຂຶ້ນ. ເອີ ໃສ່ອີກ
ພໍບໍ່?
ອີກ ພໍ ເອົາຂຶ້ນແດ່ອັນນັ້ນນະ. ດຽວຜ່ອນແກັສກ່ອນ ແຮງໂພດ ໄຂ່ຊິໄໝ້. ເປັນນາງມະໂນລາທອດໄຂ່ໄໝ້ໄດ້ເນາະ. ນີ້ກໍຄືກະທຽມ ບໍ່ໄດ້ຕີໃສ່ກັບໄຂ່ເນາະ ຢ້ານຜູ້ບໍ່ມັກ. ໃຫ້ກະກະທຽມຫອມສັກໜ່ອຍ ຈຶ່ງເອົາໄຂ່ໃສ່. ໄຂ່ນີ້ ເອົາ ຖື ໄຂ່ນີ້ເວລາເຮົາຊິເທ ເຮົາຕ້ອງຕີໆກ່ອນ ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ໄຂ່ຕິດກົ້ນຖ້ວຍເນາະ.
ໄມ່ໃຊ່ ຕົ້ມຜັກກາດ
ນີ້ແຫຼະ ຍັງເຊົາປວດຂາ
ເຈັບໜ້ອຍນະ ໄປລາວວຽດນະ ໄປລາວວຽດໂລດ ເຂົາເຈົ້າ
ເອົາລົງ ເອົາລົງເລີຍ ຕີໆ ນີ້ ຍໍມັນວິດກັນທະ ຖອກລົງ ຈ້າ ເຈົ້າເຄາະໆ ລົງ ເອີ
ກະເພາະ ກະເພາະມັນນັ້ນລົງ
ພໍບາດນີ້
ເອີ ເອົາແມ່ ເອົາແມ່ ເອົາຫູນີ້ ເອີ
ເມືອເດີ ເດີ
ເອີ ໄປ ຂອບໃຈຄ່ະ.
ລຸງໃຫຍ່ຊິເມືອແລ້ວບໍ່?
ເມືອ ເມຍບໍ່ສະບາຍ ພາໄປກວດອີກກ່ອນ.
ອໍ ຍັງບໍ່ທັນເຊົາເນາະ.
ຍັງຢູ່.
ໄປເມືອກ່ອນຊະ.
ໄປ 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 ໄປ.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮັດກັບເຂົ້າຍັງບໍ່ທັນແລ້ວຊ້ຳ.
ໄປ
ເອົານ້ຳມາເບິ່ງໄດ້ໄໝ?
ເອີ ມີແລ້ວ
ໄປເຝົ້າຄົນ ປະໄວ້ໃຫ້ອັນນີ້ກ່ອນ.
ກະເພາະນີ້ອັນຕະລາຍ ມືເຈັບທ້ອງ.
ນີ້ ໝ່ອງນີ້ມັນໃຫ້ເຫັນເຮົາກໍທີ່
ໂອ້ຍ ຍັງອີກ.
ກະທະກໍຢາກຕິດແດ່ຈັກໜ້ອຍເນາະທຸກຄົນ. ໄຟບໍ່ຕ້ອງແຮງປານໃດ ປານກາງ.
ມັນຫຼາຍ ກະທະກະຫອມເນາະ ປົກກະຕິຊິປະໃຫ້ມັນນັ້ນກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ ປະໃຫ້ຂ້າງລ່າງສຸກຄ່ອຍກັບທີດຽວເນາະ. ຈະທອດຊິບໍ່ແຕ່ເກົ່າກະ?
ທອດເນີ້ຍ.
<laughs> ຍັງຄືວ່າທອດທີລະໜ່ວຍຫວາ?
ເອົ້າ ໄຂ່ບໍ່ໄດ້ ທອດທີລະໜ່ວຍ.
ເລີຍແຕ່ສອງ
ອັດນີ້ກ່ອນ.
ເອີ ເອົາບ່ວງຍັດລົງ ຂອດລົງລຸ່ມ. ດຽວຍັງຕ້ອງຢູ່ນີ້
ໝໍ້ດຳຄື
ໂອ້ຍ ຈະຄ່ອຍເຄຍໄປ ມັນຊິຫັກເບິດ. <laughs> ບໍ່ແມ່ນທາງເກົ່າໄດ້ ກັບຄືນມາຊິ. ນີ້ເດ້ ນີ້ມັນເປັນດ້ານລຸ່ມ ນີ້ ມັນແຕກກະພິກທີລະຊິ້ນໄປເລີຍ ເປັນໄຂ່ຄົນເລີຍຈ້າ ແມ່ນໄຂ່ຈຽວ
ໄຂ່ຄົນ.
ໂອ້ ສີງາມແທ້ນີ້ເນາະ. ຄືອະໄລ ໄຂ່ຍ່ອຍ
ແຕກ ແຕກ ເອົາ
ກະສຸກກໍໄດ້
ໃຫ້ສຸກກ່ອນເດີ.
ເບິ່ງ ເຮົາກະເອົາທັບພີຊີ້ເບິ່ງ. ໂອເຄ ໄດ້ແລ້ວ ປິດແກັສ. ນີ້ ພັກໄວ້ສັກໜ້ອຍ ໃຫ້ນ້ຳມັນອອກ ຈະຈຶ່ງຕັກໃສ່ຈານ.
ເອົາ ເຈົ້າຍ່າງເມືອທາງໃດນະ?
ຫືມ?
ເຈົ້າຍ່າງເມືອທາງໃດ?
ທາງເບິ່ງນີ້ແຫຼະ. <laughs> ຕະກີ້ວ່າຊິເມືອພ້ອມລຸງໃຫຍ່ ລຸງໃຫຍ່ພາໄປທຸລະ. ຕັກຂຶ້ນທາງນັ້ນເລີຍ ຍໍຈານໄປຂ້າງນັ້ນ.
ຕັກບໍ່ເຢຍບໍ່?
ຕັກເບິດເລີຍກໍໄດ້ເພື່ອລູກລາວ. <laughs> ລຸ້ນນຳກັນທຸກຄົນ.
ເພິ່ນເປີດແກັສເປັນຢູ່ບໍ່ລະມະນາວ?
ຂ້ອຍນີ້ໄດ້ເປີດ.
ເອີ
ຍັງບໍ່ເຄີຍເປີດ.
ລາວຍັງບໍ່ທັນເຄີຍໃຊ້ແກັສເນາະ. ໂອ້ ທຸກຄົນແລ້ວແລ້ວ ເອົາມະນາວຖືດູ.
ແທນ
ຍິ້ມນີ້ກໍຮ້ອນບໍ່? ໂອເຄ
ເອົາບ່ວງໄວ້ນະ ເອົາບ່ວງໃສ່ ແຕ່ງຜ້າຂາວ ຕ້ອງມີບ່ວງ ໄມ້ຖູນຳກໍໄດ້.
ໂອ້ຍ ມືຈັບເອົາແລ້ວ
ໃສ່ມືແຊບອີ່ຫຼີ.
ແມ່ນ ກິນໃຫ້ແຊບຕ້ອງໃຊ້ມືແລ້ວເນາະ.
ເອົາໄປ
ໄດ້ ດວງໃຫຍ່ບັດ
ເປັນຈັ່ງໃດ?
ເມືອກ່ອນແດ່ເນາະ.
ໜ້າບັດນະ
ຍໍໄປໄປ.
ແມ່ນ ໃສ່ອີກສອງແລ້ວ
ຮ້ອນແທ້ພີ່ນ້ອງ.
ໄປ
ໄປ. ມື້ນີ້ມາຝາກທ້ອງຢູ່ທີ່ບ້ານສາວບຸນຕາອີກແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ.
ໄປ ໄປ ໄປ.
ມະນາວວ່າມື້ໃໝ່ຊື້ເຄື່ອງມາແກງໜໍ່ໄມ້ຈັ່ງໄພນາຂ້ອຍເດີເພິ່ນວ່າ.
ລາວວ່າບໍ່?
ແມ່ນ.
ເອີ.
โคบเลยเงินเลย
ใช่กินอยู่เตียงพุ่นกว่า
เอ้ยอยู่เตียง
<laughs>
เอ้
นี่เนาะ
เอาติบข่าวนี่ น้องเซงแม่ไหมลูก เฮ้ย อัดประตูพุ่นหน่อยลูก น้องเชลอัดประตูนี่ไว้นะ
สีป่ะ
ล็อกไว้
ให้ชี้เบิ่งฮะ โอ้ยใช่
หน้าบ้าน หน้าห่อนแท้
ดีนะ
เชลขายทิปข่าวให้เนี่ยพวก
สั้น
ชันเนาะ <laughs> ลงชื่อลูกเพิ่นได้เลย
สั้นเชลอยู่ติ
เป็นยังไงแซ่บบ่
แซ่บอยู่
ตั้งไว้ในแม่กล่อง
บึบบึบปะนี่เอิ้นป้าลุงบ่อน
มาเลยที่กินข้าวเลย
พี่บินมาเอิ้น FC ข่อยนำแน่
กินข้าวเด้อ
มาเด้อทุกคนมากินข้าวอัน
พี่น้องเอ้ยกับหมูกับเพิ่น
ห่วมผ้ากับสาวมะนาวเนาะโอ้กินจำนี่ก็พอแหละ
ประหยัดชุดเลย
กินง่ายอยู่ง่ายบ่ยากดอกเนาะเอากิน เพิ่นหิวข้าวเพราะว่ามื้อเช้านี้เพิ่นกินข้าวกับ
ยับเข้าอีก
แจ่วบักพริกว่าซั่นเนาะ
น้องสั้นสิดึง เออ เออแซ่บแท้ปะ
แพงได้แก้มสีชมพูต้องอยู่
ใช่ลูกชมพูนะบ่มื้อนั้นน่ะหน้าจนจ่อย โอ้ยลูก
โอ้ทุกคนนะมักกะทิน
ไป
โห้ยน่ะ
ไปกินน้ำกันเด้อพี่น้องเลยเนาะ น้องเพิ่นอยากมากินตำบักหุ่งสมเพิ่นอยากดีเด้อ
<laughs>
สมอยากดี
ชิมมึงได้ทอดไข่น่ะเป็นจังได
นี่
บ่ได้หวานเป็นนัวบ่
คือโจกติ
โจ๊กเลยข่อยตกใจเบิด
ข่อยจะตกใจ
เบรกบ่ทัน
แม่นเออไปพี่น้องเลยไปกินน้ำเพิ่นก่อนบ่กินลายดอก น้องบ่ค่อยดีช่วงนี้
งอแงแท้ดุ
ไปกินน้ำเพิ่นมาหน้าผู้เจ้านั่งอันหน้าผู้ไปเนาะเพิ่นจะบ่มีแนวตั้งบ่
พี่จะมานั่งทางนี้
โอเคโอเค
นั่งปิ้นไปพุ่น
ก็ข่อยนี่สินั่ง
เออ
เอ้ยข่อยนั่งทางนี้เจ้าเลยเอามาเข่านะ
อืม
เจ้ามาลูกเอา ดึงกันไปดึงกันมาอึบอึบมาหลาหิวเข่าบ่หลากินบ่ได้เด้อมาแม่
ได้แล้วไข่
ไข่นะไปกินบ่ลูกไข่
มามาพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อวันนี้เด้อสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวโจคลิปก่อนพี่น้องเลยกินข้าวก่อนบัดนี้เนาะ
อี
บ่มีคานตั้งกล้องพี่น้องเลยโอเคเอ้า
เซ็ต
ชันให้บ่นะ
ท่านให้เลยโชว์
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอกล่าวคำว่า สบายดีเอาบ๊ายบายวะเนาะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บาย
โสบายดีลูกโดยสบายดี
โดย